เอานะครับกระสีผมมาพบกันแล้วผมรับไม่จ่ายกับปบคัดลอกผสมนาผม วันนี้เป็นตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ เย่เทียนได้ทำการคารร่างกายของเขาภายในพื้นที่ไม่ห่างไกลจากทางเข้าของสนามรบอำเภอกาในไม่ช้าร่างกายของนี้ก็ได้ถูกคำนวณขึ้นมาจนสำเร็จจากนั้นร่างกายของตนหนึ่งจะทำการซ่อนตัวและทำการปิดบังออร่าเอาไว้ส่วนร่างกายของอีกตนหนึ่งจะเดินทางเข้าสู่สนามรบอวกาศเย่เทียนระมัดระวังไปอย่างมากความแข็งแกร่งของร่างกายของเราคนนี้ไม่ได้แข็งแกร่งมากนักซึ่งมันมีอสูรโลหิตเตาสูงสุดจำนวนมากที่สามารถสังหารเขาได้อย่างง่ายดายเพราะท้ายที่สุดแต่มันก็มีขอบเขตต่อสูงสุดในขั้นที่สองมากมายที่ได้ตกตายภายในที่แห่งนี้แต่ความแข็งแกร่งของเขานั้นยังไม่ถึงขอบเขตเตาสูงสุดขั้นที่สองด้วยซ้ำอสูรโลหิตเตาสูงสุดในขอบเขตที่จำกัดอย่างนั้นเกิดเย่เทียนจ้องมองดูอสูรโลหิตเตาสูงสุดที่อยู่ตรงหน้าของเขาดูจากร่างกายของคู่ต่อสู้ที่แผ่ออร่ากฎเกณฑ์เตาสูงสุดที่สุดพลังออกมาความแข็งแกร่งของมันนั้นคงจะสามารถที่จะกับตัวตนที่สบายทางในขอบเขตเตาสู่ขั้นแรกดังนั้นร่างกายของเขาไม่ควรจะเป็นคู่ต่อสู้ของมันเราจะต้องหนีเย่เทียนได้ใช้เทคนิคร่างกายแห่งการกระชับมาเกิดแห่งดาวและพร้อมที่จะทำการหลบหนีแต่อสูรโลหิตตนนี้มันกลับรวดเร็วยิ่งกว่าในเวลาเพียงไม่นานเย่เทียนก็ถูกอสูรโลหิตตนนี้ได้ตามมาทันและทั้งสองฝ่ายก็ได้ทำการต่อสู้กันตุ้มตุ้มตุ้มกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดได้ปะทะกันอย่างต่อเนื่องและทั้งสองฝ่ายก็ทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่ในท้ายที่สุดเย่เทียนนั้นก็ยังคงพ่ายแพ้และจะต้องจากเป็นราคาชีวิตของเขาแต่มันก็สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับอสูรโลหิตตนนี้สนามรบอัปกันนั้นมันอันตรายมากจริงๆแม้แต่ขอบเขตตาสูงสุดขั้นแรกก็ยังไม่กล้าจะเข้ามาในที่สุดเย่เทียนเข้าใจถึงความไร้หนทางของผู้อาวุโสไทจิวของหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงแต่แม้ว่าเขาจะทำการรวบรวมทรัพยากรเพื่อที่จะใช้งานค่ายกลเตาสูงสุดแต่ความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสไทจิวนั้นมันยังไม่เพียงพอและเขาไม่สามารถจะรอดได้ถ้าหากเข้าสู่สนามรบอวกาศได้อย่างแน่นอนและคงจะไม่สามารถรวบรวมทองคำโลหิตเตาสูงสุดซึ่งทองคำโลหิตเตาสูงสุดเป็นสิ่งที่รวบรวมได้ง่ายที่สุดในบรรดาทรัพยากรเหล่านั้นผู้ที่สามารถรวบรวมทองคำโลหิตเตาสูงสุดได้อย่างง่ายดายคือขอบเขตสูงสุดในขอบเขตเตาสูงสุดขั้นที่สอง หรือแทบจะเป็นตัวตนที่ยงโฮพันในขอบเขตเตาสูงสุดคนที่สองพวกเขาจะสามารถรวบรวมมันได้อย่างง่ายดายและอาจจะสามารถสังหารสิ่งมีชีวิตบางชนิดด้วยซ้ำตราบใดที่พวกเขาไม่เดินทางลึกเข้าไปในสนามรบอวกาศแห่งนี้พวกเขาก็เกิดจะสามารถรวบรวมทองคำโลหิตเตาสูงสุดได้เป็นจำนวนมากแต่ขอบเขตทองสุดขั้นแรกนั้นมันอ่อนแอมากเกินไปและแทบจะเสี่ยงตายได้เลยถ้าหากเขาไม่สามารถขัดเกลาร่างกายขึ้นมาทีละตาและการที่เขาไม่สนใจว่าจะเสียร่างกายรอกไปเขาก็คงจะไม่กล้าเข้ามาจะแน่นอนถ้าหากร่างกายรอกที่แท้จริงของเราสามารถยกระดับไปถึงขอบเขตทองสู่ความแตกต่างมันคงจะสามารถกดตาสนามรบอวกาศทั้งหมดได้เย่เทียนได้กล่าวไปในใจแต่ในขณะนี้เขายังไม่สามารถได้รับทรัพยากรจำนวนมากและเขาก็ไม่กล้าที่จะทำการค้นหาร่างกายรอกของเขาขึ้นมาดังคนพันพันแต่ในอาณาจักรแห่งคำมั่นสัญญาในวันถัดมาเย่เทียนก็พยายามที่จะค้นหาตำแหน่งของทองคำโลหิตเตาทรงสุดซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเขามักจะพบเจอกับอสูรโลหิตเตาทรงสุดไปคางซึ่งส่วนใหญ่เป็นอสูรโลหิตเตาทรงสุดที่แข็งแกร่งที่สุดในขอบเขตเตาสุขันแรกและจะมีหลายตัวที่ไปถึงขอบเขตเตาสุขันที่สองถ้าหากเขาต้องเผชิญหน้ากับอสูรโลหิตเตาสูงสุดคนที่สองร่างกายของเขานั้นแทบจะถูกสังหารในไม่กี่กระจำปีและในวันนี้ในที่สุดเย่เทียนก็ได้พบชิ้นส่วนของทองคำโลหิตชิ้นส่วนของทองคำโลหิตเตาทรงสุดมันซ่อนอยู่ลึกไปอย่างป่าถ้าหากเขาไม่ทำการต่อสู้กับอสูรโลหิตเตาทรงสุดจึงได้ทำการเปิดเผยที่อยู่ของทองคำโลหิตเตาทรงสุดแต่บังเอิญมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสามารถค้นพบได้ จากนั้นเขาก็ได้ใช้ร่างกายรับอื่นเพื่อทำการค้นหาต่อไปและได้ใช้ร่างกายของนี้เพื่อที่จะนำทองคำโลหิตเตาทรงสุดออกมาได้อย่างปลอดภัยภายในปีตามป่าเย่ถึงได้ค้นพบทองคำโลหิตเตาทรงสุดอย่างช้าๆแม้ว่าจะใช้เวลานานกว่าที่เขาจะค้นพบมันแต่เมื่อเวลาผ่านไปทองคำโลหิตเตาทรงสุดในการครอบครองของเขาก็ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและเขามักจะเดินทางออกจากสนามรบอวกาศเพื่อนำทองคำโลหิตเตาสูงสุดตอนนี้ออกมาได้จะปลอดภัยไม่เช่นนั้นแม้ว่าเขาจะอยู่ที่ทางเข้าของสนามรบอวกาศมันก็ยังมีความเสี่ยงที่เขาจะตกตายและโดยไม่รู้ตัวเวลาสามลูกเตาทรงสุดก็ได้ผ่านไป หลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลานานในที่สุดเย่เทียนก็ทำการรวบรวมทองคำโลหิตเตาทรงสุดได้ครบหนึ่งร้อยชิ้นนอกเหนือจากทองคำโลหิตเตาทรงสุดแต่เขายังสามารถได้รับทรัพยากรมากมายซึ่งมันตัวมีประโยชน์ต่อเขาไปอย่างมากเนื่องจากยังเหลือเวลาอีกนานกว่าที่ค่ายกลตาทรงสุดจะเปิดขึ้นในครั้งต่อไปเขาจะทำการรวบรวมทรัพยากรต่างๆและทองคำโลหิตเตาทรงสุดในสนามรบรับประกันต่อไปและการเก็บเกี่ยวของเขาก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและก่อนที่จะรู้ตัวเวลามากกว่าหนึ่งพันลูกตาทรงสุดก็ได้ผ่านไปณดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ร่างกายโรคที่แท้จริงของเย่เทียนยังคงอยู่ในขอบเขตสมดุลขั้นที่แปดเนื่องจากต้นกำเนิดของดินแดนแห่งความนิรันดร์ทั้งหมดและอาณาจักรแห่งกากชาติมาเกิดได้ลดลงไปอย่างมากแม้ว่าในตอนนี้มันจะมีความมั่นคงแต่และไม่ได้มีต้นไม้แต่ทรงสุดโพราทำการโดยซับต้นกำเนิดต่อไปแต่ต้นกำเนิดดังกล่าวมันต้องใช้เวลาอย่างยาวนานกว่าจะสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ดังนั้นมันจึงขาดแคลนทรัพยากรนอกจากนี้เขายังคงอยู่ในขอบเขตสมดุลขั้นที่แปดและต้องการทรัพยากรเพื่อยกระดับมากกว่าเดิมแต่มันไม่มีทรัพยากรดังกล่าวอยู่ในอาณาจักรแห่งกากชาติมาเกิดดังนั้นการฝึกของเขาจึงยกระดับได้ยากไปอย่างมากและเขายังคงอยู่ห่างไกลจากขีดจำกัดของสมดุลขั้นที่แปดหากร่างกายของเราตรงกลัวได้รับทรัพยากรมากเพียงพอและสมมติมันให้กับร่างกายของเราที่แท้จริงมันก็คงจะสามารถยกระดับรากฐานการเพาะได้เป็นอย่างมากและคงจะไม่มีปัญหาใดๆที่จะไปถึงขอบเขตสมดุลคดีกาเย่เทียนได้คิดกับตัวเองแต่หลังจากที่ผ่านไปนานเขาก็ไม่รู้ว่าพระราชวังสวรรค์แห่งคำมั่นสัญญาจะยังคงทำการค้นหาร่องรอยของเขาอยู่หรือไม่มาลองกันดีกว่าเย่เทียนได้คิดภายในใจถ้าหากพระราชวังสวรรค์แห่งคำมั่นสัญญาไม่ได้ทำการค้นหาร่องรอยของเขาต่อไปเขาก็คงจะมาซ่อนตัวดูที่สักแห่งภายในอาณาจักรแห่งคำมั่นสัญญาเพื่อทำการฝึกฝนตาเมื่อถึงเวลานานหากร่างกายเราของเขาฝึกฝนจะไปถึงขอบเขตตาทรงสุดตาความแข็งแกร่งของมันแต่น่าสะพรึงกลัวไปอย่างจริงณอาณาจักรแห่งนั้นณทรัพย์ประพักพังที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างขาดแคลนทรัพยากรและไม่มีกอรันที่แข็งแกร่งมากนักเย่เทียนเดินทางมาที่แห่งนี้และวางแผนที่ทำการขัดเกลาร่างกายคารกที่แท้จริงของเขาภายในที่แห่งนี้ จากนั้นจะมอบทรัพยากรบางส่วนให้กับร่างกายคารกที่แท้จริงและให้ร่างกายคารกที่แท้จริงฝึกฝนอยู่ในที่แห่งนี้แม้ว่าจะมีคนรู้มันก็คงจะไม่เป็นไรมันคงมีขอบเขตต้นกำเนิดอยู่เพียงไม่กี่คนอยู่ในซากปรักหักพังแห่งนี้ส่วนขอบเขตตะทรงสุดนั้นพวกเขาได้เดินทางออกมาจากอาณาจักรแห่งนี้ไปแล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากที่อาณาจักรซากปรักหักพังนี้จะสามารถทำให้ผู้ตนกลายเป็นขอบเขตตาสูงสุดได้ดังนั้นขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงบางส่วนจึงได้ทำการเข้าร่วมกับกองหลักอื่นๆและก็เป็นเรื่องที่น่าอายเกินไปที่จะยังคงอยู่ในอาณาจักรแห่งซากปรักหักพังด้วยเหตุนี้จึงมีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงบางส่วนอยู่ในอาณาจักรนี้เท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากพวกเขาทำการยกระดับภายในดินแดนแห่งซากปรักหักพังร่างกายของพวกเขาจะถูกปนเปื้อนไปด้วยต้นกำเนิดของดินแดนซากปรักหักพังซึ่งออร่าต้นกำเนิดดังกล่าวจะบางเบาลงไปอย่างมากและถ้าหากเขาใช้เทคนิคลับในการปิดบังออร่าการค้นหาตัวตนของเขานั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนในเวลานี้เขาก็ได้ทำการควบแน่นร่างกายร็อกที่แท้จริงเย่เทียนได้ทำการส่งมอบทรัพยากรส่วนหนึ่งไปให้กับร่างกายร็อกที่แท้จริงจากนั้นร่างกายร็อกตรงกัวก็เลือกที่จะเดินทางจากไปในวันต่อมาเย่เทียนได้ทำการฝึกฝนดังต่างเพื่อทำการพัฒนาทักษะและรากฐานการรบของตัวเองทรัพยากรจำนวนมากที่เขาได้ค้นพบในสนามรบอวกาศมันเหมาะสมไปอย่างมากสำหรับร่างกายรกที่แท้จริงและจะสามารถรองรับรากฐานการเพาะของร่างกายรกที่แท้จริงได้เป็นอย่างมากและก่อนที่จะรู้ตัวหลายยุคจองสุดก็ได้ผ่านไปในวันนี้ค่ายกลต่อทรงสดของพระราชวังไทชูก็จะเปิดออกขึ้นมาแต่และผู้ที่ตกตามข้อกำหนดแต่สามารถสัมผัสเข้าสู่ค่ายกลต่อทรงสดเย่เทียนได้ทำการจากด้วยทองคำและเต่าทรงสดหนึ่งร้อยชิ้นแรงได้เข้าสู่สถานที่แห่งนี้ซึ่งพระราชวังไทชูจะไปทำการสืบหาแหล่งที่มาของผู้บุกตนตราบใดที่พวกเขามอบวัสดุที่พวกเขาต้องการมันนั้นก็ไม่มีปัญหาและคนอื่นก็จะไม่ทำการสอบถามในไม่ช้ารูปแบบค่ายกลก็ได้ถูกเปิดออกตุ้มเมืองโบราณไทยชนทั้งหมดดูเหมือนจะถูกห่อหุ้มไปด้วยพลังงานของกฎเกณฑ์ตะทรงสดซึ่งฮุกที่ทำการห่อหุ้มอาณาจักรแห่งการกระชับมาเกิดและดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ก็ยังไม่สามารถที่ได้กล่าวรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่ดังกล่าวแต่แน่นอนว่าคุกดังกล่าวนั้นมันได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำการดูดซับแหล่งต้นกำเนิดเท่านั้นมันจึงมาใช้รูปแบบค่ายกลที่ใหญ่มากเกินไปดังนั้นพวกมันทั้งสองอย่างจึงมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันและราคาที่พระราชวังไทชูแต่เพื่อทำการสร้างรูปแบบค่ายกลนี้มันก็ไม่อาจจะสามารถจินตนาการได้ดังนั้นคุกดังกล่าวจึงห่างไกลที่จะสามารถเปรียบเทียบได้ตุ้ม รูปแบบให้กดเตาทรงสุดไก่ที่จะถูกเปิดออกจากสมบูรณ์และขอบเขตเตาทรงสุดเทระโพตาก็ได้เดินทางเข้าไปทีละคนในช่วงเวลานี้ขอบเขตเตาสุดทั้งปอล้วนแต่มีความซื่อสัตย์เป็นอย่างมากส่วนผู้ที่ไม่รับโพตาจะทำได้เพียงเฝ้ามองดูเงียบเงียบภายในเมืองโบราณไทยชวนท่องตาพวกเขาจะไม่กล้าโปรเข้าไปโดยไม่รับอนุญาตภายในยุคสมัยโบราณมันมีขอบเขตตองสุคนหนึ่งที่เชื่อว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งไปอย่างมากเขานั้นไม่ทำการเชื่อฟังกฎเกณฑ์เขาจึงได้ถูกสังหารโลกโดยพระราชวังไทยชัวดังนั้นนับตั้งแต่นั้นมาจึงไม่มีขอบเขตตองสุคนใดที่เสี่ยงจะทำเช่นนี้ภายในค่ายกลตาทรงสุดมันมีโรคของบ้องป่าและอาณาเขตอะไรแห่งอยู่ในที่แห่งนี้เย่เทียนได้ทำการนั่งสมาธิอยู่ในที่แห่งนี้และสามารถสัมผัสได้ถึงขอบเขตตองสุคนอื่นได้อย่างเรียงรายแต่ขอบเขตตองสุตองตานมันอยู่ในโลกแห่งกาลเวลาและมิติที่มีความแตกต่างกันซึ่งมันจะไม่ทำการรบกวนซึ่งกันและกันและจะในไม่นานค่ายกลตาทรงสดก็ได้ถูกปิดลงอย่างสมบูรณ์และทุกคนที่เข้ามาภายในที่แห่งนี้ต่างก็ทำการศึกษาอย่างเงียบเงียบเย่เทียนได้ทำการศึกษากฎเกณฑ์ตามสุดเช่นกันและร่างกายรักอื่นๆก็เริ่มทำการศึกษาในเวลาเดียวกันมันจะทำการร่วมมือกับร่างกายรักของตงกวนเพื่อที่จะทำการศึกษาความเข้าใจเพราะท้ายที่สุดแต่พรสวรรค์ของร่างกายรักตรงกวนต่างมันไม่ได้ดีมากนักและระดับความเข้าใจของเขาก็ไม่ได้สูงมากแต่ความเข้าใจของร่างกายรักที่แท้จริงต่างมันสูงไปอย่างมากมันจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะทำการศึกษามันพร้อมกันดูเหมือนว่ากฎเกณฑ์ที่ไม่มีสิ้นสุดของเตาทรงสดได้ทำการไหลผ่านเจตจำนงของเขาเพียงช้าๆทำให้เขารับรู้ได้ถึงกฎเกณฑ์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นของพลังเตาทรงสดในขณะนี้เย่เทียนได้ตระหนักแล้วว่ากฎเกณฑ์ดาวสุดที่เขาศึกษาตามมันอ่อนแอมากจริงๆและมากระทั่งในบรรดาขอบเขตเตาทรงสดในขั้นที่หนึ่งด้วยกันมันก็ยังถือว่าอยู่ในระดับปานกลางแต่มันก็ไม่ทางเลือกเพราะเขาตานเพิ่งจะเข้าสู่ขอบเขตตองสุขันแต่และไม่ได้ทำการศึกษามาเป็นเวลานานถ้าหากไม่ใช่เพราะชิ้นส่วนของค่ายกลตองห้าเขาก็คงจะไม่สามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ตาทรงสุดตาจนถึงตอนนี้กฎเกณฑ์ตาทรงสดที่อยู่ในชิ้นส่วนของคุกดามันไม่สมบูรณ์และอ่อนแอมากเกินไปในที่แห่งนี้มันคือกฎเกณฑ์ที่แท้จริงของพลังตาทรงสดเย่เฉียนรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากและค่อยๆที่จะดำดิ่งเข้ากับพลังงานดังกล่าวในขณะนี้เขาเหมือนกับทารกแรกเกิดที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างและค่อยๆทำการดูดซับความรู้จากโลกภายนอกเพื่อที่จะค่อยๆเติบโตขึ้นมาเมื่อเทียบกับขอบเขตตองสุโขทัยอื่นที่อยู่ในที่แห่งนี้ได้รับความเข้าใจของเย่เทียนตามมันน่ากลัวมากเกินไป แถมร่างกายรักหลายอัตรายังสามารถศึกษาร่วมกันได้ดังนั้นผลลัพธ์ของมันจึงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในเวลานี้เย่เทียนก็ได้ทำการปรับปรุงและสร้างกฎเกณฑ์ตามสุขของตัวเองขึ้นมาทีละขั้นตอนเพื่อที่เข้าไปถึงขอบเขตสมบูรณ์แบบยิ่งเข้าใจกฎเกณฑ์ตามสุขมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเข้าใจความแข็งแกร่งและความยิ่งใหญ่ของกฎเกณฑ์ตามสุขมากขึ้นเท่านั้นแม้กระทั่งกฎเกณฑ์ตามสุขที่ปรากฏขึ้นในรูปแบบไพ่กลตะทรงสุดมันก็เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของกฎเกณฑ์ตามสุดทั้งหมดเท่านั้นรูปแบบไพ่กลตะทรงสุดแต่คงดูเพียงแค่ห้าพันยุคตะทรงสุดแต่ห้าพันยุคตะทรงสุดก็ถือว่าเป็นเวลาที่นานเพียงพอเพราะท้ายที่สุดแต่พรสวรรค์ในความเข้าใจของขอบเขตตองสุดท้ายคนมันไม่ได้ดีมากพอจะหากให้เวลาที่สั้นมากเกินไปพวกเขาคงจะไม่สามารถเข้าใจอะไรได้เลยแต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นมันกลับสูงไปอย่างมากหากพวกเขาไม่สามารถยกระดับขอบเขตตองสุดได้มากนักมันก็คงจะสูญเสียป่าท่านต้องรู้ก่อนว่ามันมีกำลังจะบ่อนป่าที่ต้องจ่ายราคาที่แสนแพงเพื่อให้ขอบเขตตองสุดใช้งานค่ายกลตาทรงสดและพระราชวังไทชูจะไม่ให้เวลาเพียงแค่เล็กน้อยในการศึกษาเข้าใจไม่เช่นนั้นใครจะเป็นผู้ทำการรวบรวมทรัพยากรอันมีค่าทุกชนิดสำหรับพระราชวังไทชูภายในอนาคตหลังจากนั้นหลายปีก็ได้ผ่านไปกฎเกณฑ์ตามศึกของเย่เทียนได้รับการยกระดับอย่างรวดเร็วหนึ่งร้อยปียุคเต่าสองร้อยปีสามร้อยปีเมื่อกฎเกณฑ์ตาทรงสดได้รับการยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากรากฐานคำเพาะของร่างกายคารอกที่แท้จริงของเย่เทียนก็ได้รับการยกระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเช่นกันด้วยความช่วยเหลือของทรัพยากรเราต่างเขาค่อยเข้าถึงขีดจำกัดของสมดุลข้อที่แปดและระยะห่างของมันก็ไกลเข้ามาขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เวลาผ่านไปห้าพันลูกเต๋าทรงสดเวลาที่ยาวนานเช่นนี้มันก็เป็นเวลาที่ยาวนานสำหรับเย่เทียนเช่นกันแต่สำหรับขอบเขตเตาทรงสดห้าพันลูกเต๋าทรงสดมันไม่ใช่เวลาที่ยาวนานมันเป็นเพียงแค่การปิดการฝึกฝนระยะสั้นเท่านั้นในเวลานี้ค่ายกลตะทรงสุดเริ่มที่จะสะเทือนซึ่งทำให้พวกเขาเริ่มที่จะถูกเคลื่อนย้ายออกมาห้าพันปีลูกเต่าทรงสุดได้ผ่านไปแล้วจากนั้นเลยนี่มันเร็วไปอย่างมากข้าศึกษาได้เพียงแค่เล็กน้อยคอขวดของข้านั้นกำลังจะพังทลายลงแล้วข้าขอเวลาไม่กี่ร้อยปีแห่งยุคเต่าทรงสุดก็จะสามารถยอมรับข้ามผ่านได้แต่นี่มันเป็นเวลาที่รวดเร็วมากเกินไปข้าจะต้องทำการรวบรวมทรัพยากรชนิดใหม่เพื่อแลกเปลี่ยนโควต้าภายในอนาคตขอบเขตตองสุดคนอื่นต่างก็ได้กล่าวขึ้นมาซึ่งเย่เทียนก็คิดเหมือนกับคนอื่นแต่ประสิทธิภาพในการศึกษากฎเกณฑ์ตองสุดของเขาต่างมันรวดเร็วมากเกินไป กฎเกณฑ์ตามสุขของเขานั้นได้รับการยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากและความเข้าใจของเขาก็ดีขึ้นเป็นอย่างมากเช่นกันแต่ถ้าหากเขาออกมาจากรูปแบบค่อยกลตาสูงสุดแต่มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะคิดถึงความเร็วในการศึกษาที่รวดเร็วเช่นนี้หลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็ลุกขึ้นจากออกมาจากค่ายกลตาสูงสุดและตัวตนของเย่เทียนก็ไม่ได้เป็นข้อยกเว้นทันทีที่เขาออกมาเย่เทียนก็ทำการปลดปล่อยออร่าที่ทรงพลังของกฎเกณฑ์ตาสูงสุดออกมาซึ่งมันดึงดูดความสนใจของขอบเขตตาสูงสุดคนอื่นไปอย่างมากแต่เขาได้ทำการรวมตัวกฎเกณฑ์ตาสูงสุดได้อย่างรวดเร็วจากนั้นก็เดินทางออกจากที่แห่งนี้ดังนั้นขอบเขตตาสูงสุดคนอื่นจะไม่สนใจเย่เทียนอีกต่อไปพลังกฎเกณฑ์ตาสูงสุดของเราเพิ่มขึ้นมาประมาณสามเท่าและพลังศักดิ์สิทธิ์เตานั้นของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากด้วยความสำเร็จภายในปัจจุบันของเราในกฎเกณฑ์ตาสูงสุดและความเข้าใจเกี่ยวกับอักขระลับของเตาสูงสุดถ้าหากเราพยายามใช้เวลาหลายปีมันก็อาจจะมีความหวังที่จะสร้างพลังจิตเตาสูงสุดขึ้นมาได้เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาสำหรับคนอื่นในขอบเขตเตาสูงสุดพวกเขาจะไม่กล้าลองแบบสุ่มและพวกเขาต่างไม่ได้มีภูมิฐานเป็นของตัวเองอีกทั้งพวกเขาไม่ได้มีร่างกายขัดเกลาที่สามารถให้พวกเขาทดลองได้แต่เย่เทียนสามารถทำการทดลองมันได้เขาคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่จะสร้างพลังจิตเตาสูงสุดขึ้นมาสูงไปอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามเราจะทำการยกระดับรากฐานการเพาะของร่างกายของเราที่แท้จริงให้ไปถึงขอบเขตสมบูรณ์ขั้นที่เก้าก่อนเมื่อรากฐานการเพาะของร่างกายของเราที่แท้จริงยกระดับผ่านไปได้มันก็เกือบจะไปถึงพลังต่อสู้ของขอบเขตตองสุดขั้นที่สองเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยความมั่นใจณดินแดนแห่งสัพพราพังรากฐานร่างกายของเราที่แท้จริงของเย่เทียนได้ไปถึงระดับขีดจำกัดของสมดุลขั้นที่แปดแรกและเขาก็พร้อมที่จะยกระดับเข้าสู่ขอบเขตสมดุลคดีกาและเพื่อที่จะทำการยกระดับเขาจึงวางแผนที่จะใช้ทรัพยากรล้ำค่าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้บางตาเพื่อให้ร่างกายของเราที่แท้จริงของเขานั้นทำการขัดเกลาและยังมียาสูบตับราชนิดภายในหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงซึ่งมีประโยชน์สำหรับการยกระดับเพื่อที่จะเข้าข้ามขีดจำกัดในครั้งนี้เขาก็เตรียมพร้อมที่จะใช้ทรัพยากรอีกสักสองสามชุดถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้ในครั้งแรกแต่เขาก็สามารถยกระดับได้หลายครั้งเช่นกันเขาไม่เชื่อว่าร่างกายของเราที่แท้จริงของเขาจะไม่สามารถเข้าสู่สมดุลคดีเก่าตาเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์คาดไปนั้นไปอะไรกันเลยนะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวกันครับผมครับ